นี่ก็เสียเบียร์สนใจครับ แต่ขอดูรายละเอียดรถก่อน เพราะว่า เอ่อ เอกสารอินวอยซ์ไม่มีครับ มีแค่ เอ่อ ไม่มีต้นฉบับนะครับ มีแค่ถ่ายเอกสารมา เดี๋ยวรอเสียเต้ยดูนะครับ เพราะว่าการซื้อขายมันต้องมีอ้างอิงว่าที่มาที่ไปของรถก็คือโฉนด โอ้ เล่มคู่มือครับ โฉนดนี่อยู่ในธกสหมดครับ อ๋อ
อยู่นี่แหละ แต่ไม่พ่อแม่ที่เขาทำสิ่ง เออ ถ้าไม่งั้นมันก็จะแพง อยากขายไปด้วย แล้วก็ซื้อว่าจะส่งไปไว้ตามอะไรไง
นี่ฝนลงเม็ดแล้วครับ ฝนตกมาต้อนรับแล้วครับ
จ่ายเงินไปส่วนหนึ่งแล้วก็ เพราะมันแกแกว่าถ้าเกิดเนี่ยแกจะขอหักตังค์ไว้อีกสักสักหน่อยหนึ่งเพื่อที่ว่าให้พี่ตามเอกสารให้แกอะไรประมาณเนี้ยครับ
เออ
คือประมาณสักสามสี่ห้าหมื่นอะไรประมาณเนี้ยคือจะให้พี่ตามเอกสารเพราะถ้าได้พี่ได้เอกสารปุ๊บก็
โทรมาแล้วก็จะโอนเงินให้
อ่าพี่ก็ให้เขาโอนตังมาผมก็มาเก็บเอกสารไป
อ๋อคือเหมือนแกจะจ่ายเต็มก่อนสองแปดแสน
อ่าคืออ่าจ่ายประมาณซื้อมา
เออ
ว่าอ่าสำเนาตัวเนี้ยผมไม่มี
ต้องวิ่งไปที่บริษัทอะไรเงี้ย
อ่า อ่า ก็คือไปตามที่บริษัทคือ
อ๋อนี่พี่ซื้อจากบริษัทเลยเหรอ
คือบริษัทพี่คนเนี้ยเป็นพนักงานเออเป็นเจ้าหน้าที่บริษัทเป็นหัวหน้า
อ่าอ่าอ่า
แล้วตอนนั้นที่คุยกันคือมันติดต่อกันทำงานอยู่กับการเคหะแห่งชาติไง
ครับ
อ่า
ก็เลยไปดูรถกัน
อ๋อ
พอรถขึ้นจากเรือมาแกแล้วคนน้าพี่เป็นคนขับแมคโครก็เลยไปเช็คเหมือนเราอ่ะ
ครับ
ครับครับ
เออก็เลยแบบซัดกันเลยแล้วสภาพมันปิ๊งมาแล้วไง
อ๋อ
ก็เลยกดกันมาเลย
แล้วคือพี่พี่ต้องวิ่งเข้าบริษัทว่าเพื่อคือต้องต้องให้ไอในในในชื่อชื่อเอกสารเป็นชื่อใคร
ชื่อเอกสารตัวไหน
เนี่ยของของเอกสารตัวเนี้ยมันดูชื่อมันใช่ของไอ้กนกวันไหม
อ๋อของคุณคุณคุณจุฬานี่ไง
อ่าอ๋อ
นี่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 เออนี่ไงกับกับกับคนที่ทำสัญญาไงกับพี่เนี่ย
อ๋อ คุณจุฬากับกับกนกกนกกนกวัน
นะ นี่ไง เนี่ยคุณกนกวรรณจุฬารัตน์นี่ไง
อ๋อ
อ่าเนี่ยฉบับข้าพเจ้าเนี่ยเห็นปะคือมันตรงกันกับคนที่ซื้ออันนี้ชื่อพี่
อ๋อเข้าใจ
อันนี้ชื่อชื่อคนคนคนขาย
อ๋อ
เออใช่ อันนี้คือบริษัทเขา
ครับครับ
น่าจะส่งเสริมแมนชั่น
อ่าอ่า
เนี่ยอยู่น่าอยู่ตรง บางนานี่แหละเพราะเคยไปไป
แมนซี ก็คือก็คือพี่อ่ะต้องต้องต้องถือเอกสารชุดเนี้ยไปหาคุณอ่าไอคุณกนกวรรณจุฬารัตน์เนี่ยอ่าคือพี่ต้องถือว่าพี่พอดีเอกสารผมมันมันไม่มีพอดีเขาซื้อรถไปแล้วคือเขาเขาอยาก
อืม
คือไม่ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกว่าเขาซื้อก็ได้
อืม
ผมจะขายรถ
เออขอใบหน่อย
ผมจะขายรถอ่าผมขอเอกสารชุดสำเนาของเอกสารชุดนี้หน่อย
อืม
อ่าเขาเดี๋ยวเขาถ้าเกิดเนี่ยเขาจะออกให้มีค่าดำเนินการแค่พันสองพันอะไรประมาณเนี้ย
โอเคโอเคโอเคถ้างั้นพี่ก็ต้องเอานี้ไว้ก่อน
ก็คือ
ใช่ไหม เดี๋ยวพี่ตามเอกสารก่อนนะ
ก็คือตอนเนี้ยก็คือผม
ไม่ใช่มาเจอเลยนะไอ้เหี้ยพวกนี้
ผม ผมจะขอเอกสาร
ใช่ ถ่ายถ่ายไป
เอ คือผมจะขอเอกสารอ่าเอกสาร
เอาตัวนี้ไปไหมเออเอาตัวนี้ไปได้
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตัว
ตัวไหน ตัวนี้เหรอ
ตัวอ่าตัวเนี้ย
ต้องถ่ายไปด้วยวะ
คือพี่ให้ให้พี่ให้พี่ซีหลอกถ่ายไปให้ให้พี่ซีหลอกไปหาเขาก็
นะ เออ
ใช่
คือผมจะเอาสำเนาชุดนี้ไป
ไม่พี่พี่ถ่ายพี่ถ่ายเอกสารก็ได้
ใช่
ใช่ถ่ายเอกสาร
อ่า
ตัวเนี้ย
ทุกทุกแผ่นเลย
เราจะเอาไหมเนี้ย
เอาเอาครับ
เอา
เอาจะไปถ่ายที่ไหนวะตอนนี้
เพราะว่า ไม่ก็เดี๋ยวก็รอให้ฝนนี่ก่อนก็ได้เพราะว่า
เออ
เวลาผมย้ายเนาะเขาต้องถามหาอยู่แล้วไงใช่
เออ
แล้วก็ให้พี่สร้างสัญญากับกับเฮีย
เพราะว่ายิ่งยิ่งรถไม่มีเอกสารยิ่งยิ่งลำบากอีก
เออ
ตอนนั้นผมก็จะให้เฮียเขียน
ใช่
ของเราอยู่ไกลด้วย
การทำเอกสารไว้กับพี่แกอีกอีก
ครับ
เออ
ฉบับหนึ่ง
ใช่
ของเรามีเอกสารมาป่ะ
เอกสาร
คือใครนะ
ทั้งหมดแหละ
ของของของข่อยยูโรถูกของเจ้ามีวะ
บัว
จำ
บัตรประชาชนยังอยู่
ก็คือเอาสำเนาบัตรประชาชนสัญญาซื้อขายมาเขียน
เออ
อ่ะมีมีบัตรประชาชนอยู่
สัญญาซื้อขายยังไงล่ะ
ต้องไปถ่ายอยู่ดี
บ่มีเหรอ
นั่นแหละ
เพราะแถวนี้แม่งไม่มีที่ถ่ายเลยด้วย
แถวหน้าโรงเรียนไม่มีนะพี่
เออ
อ่าแถวหน้า
ก็ไกลเลยตอนนี้แถวเนี้ย
ครับ
ก็คือ
ก็ทำไงต่อวะเนี่ย
ก็คือตอนเนี้ยก็คือ เดี๋ยวรอทางเนี้ยว่าเรื่องตังค์เป็นยังไง คือตอนเนี้ยมันวงวงเงินเขาเขาถอนได้ห้าแสน
ครับ คือ เออมันเปลี่ยนตอนในโควิดนี่นะผมก็เลยว่าหาวิธีว่าจะให้โอนให้มันครบแปดแสนนะ
เออ
แต่ในตังค์ผมมีอยู่แล้วแต่ถ้าผมโอนได้ห้าแสนผมก็ต้องรอพรุ่งนี้ถึงจะโอนเข้าถึงจะได้ย้ายรถใช่ไหมนั่นแหละมัน
ไม่ที ใช่
มันเสียเวลาไงผมก็เลยหาวิธีอยู่
ทำไมมันต้องไปถอน
นั่นแหละถอนมันก็ไม่ได้อีกมันก็ให้ห้าแสน
ถอนได้
ไม่ถ้าถ้ากดถ้ากดจากบัตรเนี่ยมันจะได้วงเงินเท่าที่เราขอ
ครับ ครับ
สูงสุดคือห้าแสน
อ๋อ
แต่ถ้าไปถอน
แต่ถ้าถอนอ่ะถอนได้เต็มที่ตามที่เราจะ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 ถอนใช่
อ่า ได้ล้านหนึ่งมือละล้านสะท้อนอ่ะ
เออ
พี่ถอนเงินเป็นล้าน
เออ
คือถ้าเกิดจะเกิดว่า
ล้านมา
ถอนได้หมดปิดบัญชียังได้ใช่ไหมล่ะ
เจ้าเจ้าถอนเจ้าถอนแล้วก็
ใช่ ถอนปิดบัญชียังได้
ถอนแล้วก็ ฝากฝากของขายดีวะ
ก็เข้าแบงค์พี่ไปเลยจบ แบงค์เราแบงค์อะไรอ่ะ
แบ่ง แบ่งแบ่งเจ้าเดี๋ยวเปิดไว้เจ้าแบ่ง
ไทยพาณิชย์
ก็ไทยพาณิชย์ด้วยกันเหมือนกัน
บอยเจ้าเจ้าเดี๋ยวเปิดวงเงินไปบอยอีกแบ่งหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวโอนของข่อยก็ได้ อ่ะ
โอนเขา
โอนของข่อยแล้วก็โอนให้แกเลย คือ
อ๋อ
เพราะยังไงก็ต้องโอนมาแปดแสนอยู่ดีก็โอนเข้าไทยพาณิชย์พี่ไปเลยแปดแสน
ใช่
เออก็
ก็เหลืออีกแค่เจ็ดหมื่น
ไม่ว่า อ๋อเออก็ก็ถอนถอนถอนแปดแสนมาแล้วก็โอนโอนเข้าบัญชีเราเลย
ก็เขียนสัญญา
เออ
ถอนถอนเงินสดมาแล้วก็มาฝากเงินสดเข้าบัญชีเรา
ใช่
เข้าใจบ่ เออ
แค่นั้นแหละแล้วอีกแปดอีกแปดหมื่นก็
ไม่ ในในแง่ในแง่หนึ่งแล้วเขาไปโอนเลยว่าได้บ่
ไอ้เจ็ด
โอนบ่ได้
โอนมันได้ทีห้าแสนเพราะว่า
อ่า
ไม่โอนอยู่หน้าธนาคารหน้าพนักงานอ่ะ
ไม่ได้
ก็
ไม่ได้
คือเจ้าต้องถอนเงินสดมาแล้วมาฝากเงินสดให้พี่
เพราะว่าบัตรกดเงินสดเนี่ยมันจะมีวงเงินห้าแสนสูงสุด
ตอนนี้ข่อยมีแต่ เอ ที เอ็ม
เอ ที เอ็มบ่ต้องไปอันนี้คือ
เหมือนกัน
ตัดทิม
เจ้าต้องไปให้เมียเจ้าอยู่บ้านน่ะไปเบิกถือบัญชีน่ะไปเบิกไปเบิกธนาคารมาแปดแสน
แล้วเข้าบัญชีพี่
แล้วก็เอาเอาเงินสดตัวนั้นมา
เอาเลขเข้าบัญชีพี่ไปเลยก็ได้
แล้วมาฝาก
ฝากฝาก
ทางนู้นน่ะ
เขาบัญชี
กับซ้ำของพี่ก็ไทยพาณิชย์ใช่ไหมล่ะก็ฝา
ใช่
เออ
กเข้าเลย
เออแค่นั้น
คือกระถอนเนี่ยนะไม่ต้องยกเงินถือว่าล่ะ
เออ
ก็คือเงินเงินอยู่ในธนาคารแล้วก็
ถอนออกมาแล้วก็เข้าบัญชีพี่
บ่ต้องยกก็แค่แค่ว่าถอนเงินออกมาปุ๊บก็ฝากไปบัญชีอื่นฝากไป
ใช่ก็เข้าบัญชีพี่ไปเลยเท่านั้นเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองโทรเช็คดู
แต่ไม่ต้องถอนออกมาก่อนเพราะว่าถ้าบัตร
ครับ
เอ ที เอ็ม มันสูงสุด
ใช่ สรุปว่า ปิดการขายครับคันนี้ครับ เหลือเชื่อราคามากครับอลังการครับ อันนี้ต้องให้เครดิตนายหน้าคนเก่งของเราเลยครับเนี่ย เก่งมากครับ นายหน้าว่าเอาได้ครับ คันนี้น่าสนมาดูแล้ว โอนเงินเลยครับ รอขึ้นเทรลเลอร์ย้ายกลับครับ
ได้ ครับ
อันนี้ก็ดีหน่อยครับเป็นเก๋งเหลี่ยมครับ ไฟซุปเปอร์เก๋งเหลี่ยมถ้าเป็นเก๋งฮอเนี่ยมัน เอ่อ นิยมนิยมครับตลาดนิยมต่างกันครับ
โอ้ อาจารย์ย้ายย้ายรถให้ผมครับในตะวะ ย้ายจากนี่แหละแถวนิมิตใหม่บุรีรัมย์ ฮะ
อันนี้ก็รอแม่โอนเงินมาให้ครับ
เดี๋ยว
เพราะว่าเงินมันเยอะครับมันกดไม่ได้ครับ
รถรถกับสิบล้านรถกับ อู้รถไอ้ โอ้อยากเลย
นายหนาเหลือใจครับนายหนาเหลือใจครับ นายหนาว่าอยากขายรถเจ้าของมาเอาคันนี้ครับ เอาถือใจหลาย อืมมันท่านแล้วอยู่ อันนี้ก็ ตกลงซื้อขายกันนะครับ
ครับครับได้
นายหน้าเราขายรถชิวมากครับดูครับ
ครับ ครับครับผม มีบ่
ยัง
เอา
สร้างไว้แล้ว คนหลาย
เดี๋ยวเขามาส่งมา
บ่เดี๋ยว ย่างไปเอา
นั่งโดน
อืม
ละลายเบิด
อะไรหิวข้าวอยู่
เลยไหม
อืม นั่งเฝ้าร้านขายข้าวอยู่บ่ฮู้จักบึง ก็ทำสัญญาซื้อขายกันครับ
ล้านห้าแสนครับพี่น้อง
แพงไหมตอนซื้อ
ราคาไม่แพงถ้าอยู่ตามร้านประมาณร้านเจ็ดนะช่วงนั้น
มันคนรู้จักกันที่พาไปซื้อ
ถ้าตอนนั้นน่าจะราวๆสามสี่ปีร้านเจ็ดร้านเจ็ดห้าได้
สองแปดหกเก้าห้า
อันนี้ ป้าแกบอกแกหักหนี้มาเลย แกหักหนี้มาเขาไม่จ่ายตังค์ยังดีเนาะ
นี่ที่ได้ที่ได้ของมา
อืม
แต่บ้านผมเหรอ
หนี้ล้านเจ็ดเพิ่นว่า
นี่ห้องหอยสองแสนนี่เก็บท่านใดอยู่นี่
เอ้ยทำบุญทำบุญไป
เออวงมน
วัดวาวัดวา
หกดี
ได้บุญได้กุศล
จะลงไปจะกี่ครับ
เดี๋ยว ท่านในไทยเนี่ย
โดยผู้ซื้อจะมารับสินค้าหรือดังกล่าวด้วยตัวเอง หรือผู้ขายจะส่งสินค้าคุณมารับด้วยตัวเอง สาม เมื่อทำสัญญาผู้ซื้อได้ชำระ